สวัสดีครับ ผมนาย Suttisak Khemcharoen ตำแหน่งเทคโนโลยี Senior ประจำ True Space สาขาเซ็นทรัลเวสเกตรอบ Live Demo ประจำวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ในหัวข้อ แนะนำจุดเด่น พร้อมสิทธิพิเศษ กล่อง True ID TV Cashback ให้น่าสนใจและเห็นภาพครับ คุณสเปซสวัสดีครับ ผมสเปเบนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับแคมเปญกล่อง True ID TV นะครับ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือแคมเปญ True ID TV Cashback นั่นเองครับ แคมเปญกล่อง True ID TV Cashback นะครับ คุณผู้หญิงผู้ชายเองสามารถที่จะรับสิทธิ์ได้นะครับ โดยนะครับเลือกรับสิทธิ์ผ่าน Product นะครับของ บริษัท True ของเรานะครับ ได้ถึง 2 Product ด้วยกัน นั่นก็คือ True Move H แล้วก็ True Online ครับ หากเป็น True Online นะครับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายสามารถที่จะรับสิทธิ์นะครับ ผ่าน หมายเลข True Online นะครับที่เป็นหมายเลขสมาชิกของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรับสิทธิ์นะครับ ได้เป็นระยะเวลา 1 ปีนะครับ สำหรับนะครับ True Move H นะครับก็สามารถที่จะรับสิทธิ์ได้เช่นกันครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 แบบด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะครับจะเป็นแบบ มีการชำระค่าบริการล่วงหน้า และอีกหนึ่งแบบนะครับก็จะเป็น แบบที่ไม่ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้าครับ แบบชำระค่าบริการล่วงหน้านะครับ ก็จะ ผู้หญิงผู้ชายเองนะครับ ต้องเปิดเบอร์ใหม่นะครับที่อายุไม่เกิน ไม่ถึง 90 วัน ตรงนี้ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้าครับ แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ที่อายุยังไม่ถึง 90 วันนะครับ ตรงนี้ก็ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้า 535 บาทเช่นกันครับ อีกหนึ่งอย่างครับสำหรับ ลูกค้าที่เป็นลูกค้าปัจจุบันนะครับ ที่ใช้งานยังไม่เกิน 90 วันนะครับ ตรงนี้ต้องมีค่าบริการล่วงหน้า 535 บาทครับ สำหรับจุดเด่นนะครับกล่อง True ID TV Cashback นะครับ นั่นก็คือ มีค่าบริการรายเดือน 50 บาทครับ แต่ค่าบริการรายเดือนนั้นนะครับ จะไม่หายไปไหนครับ เพราะ ทางบริษัทเรานะครับ ก็จะมอบกลับคืนไปให้กับทางคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับ โดย จะมอบกลับไปในทางที่เป็นกระเป๋าของ True Money Wallet ครับ แคมเปญนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับในการใช้งานนะครับกล่อง Android นะครับ อย่างเช่น True ID TV Box ของเรานะครับ ในกล่อง True ID TV Box นะครับก็ยังจะมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับ และยังรองรับ Netflix นะครับที่เป็น ซีรีส์นะครับ ของต่างประเทศนะครับ รวมถึง การใช้งานของ YouTube นะครับ ก็สามารถใช้งานได้บนกล่อง True ID TV Box อีกเช่นกันครับ เป็นไงบ้างครับ แคมเปญดีๆแบบนี้คุณผู้หญิงผู้ชาย ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับสำหรับวันนี้ผมสเฟียเบนซ์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ